เอาความรู้ให้เขาเห็นเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับ มาแนะนำวันนี้เรามาเปิดตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับร้านในนามแบรนด์ร้านนักบินอวกาศมาตรฐานเดียวกันนะครับ ในโซนเหนือมาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหนคือจังหวัดสุโขทัยมารู้จักทำความรู้จักกับเจ้าของกันดีกว่า แนะนำตัวเลยครับ
อะไรคะ
ร้านเชียร์ทุนครับ
ที่นี่ที่ไหนครับที่นี่ที่ไหนอยู่ตรงไหน
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
สวรรคโลก
สถานีวิทยุ FM คนบ้านนอก
โอเคครับที่นี่มีจำหน่ายทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็คือมีรถเกี่ยวข้าวรถดำนานะครับ เครื่องสีข้าวนะครับ ผมรถไถมีครบเลยนะครับ ผมนะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับกับลูกค้าโซนเหนือที่อยากได้รถคุณภาพจากร้านนักบินอวกาศนะครับ มาเยี่ยมชมที่นี่ได้เลยนะครับ สินค้ามาตรฐานเดียวกับร้านนครปฐมเลยเหมือนกัน ตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทั้งหมดของร้านนี้เลยครับนครปฐมนะครับ สามารถซื้อได้ที่เหมือนกันนะครับ ผมนะมาตรฐานเดียวกันนะครับ มาที่นี่เลย โอเค นี่ผม
บอกข้าวไก่เขาหน่อย
เดี๋ยวอันหนึ่งแล้วกัน <laughs> ครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ มาที่โซนสายเหนือมาชมที่สุโขทัยได้นะครับ ผมนะ สามารถสั่งหรือสั่ง pre-order ที่นี่ก็ได้นะครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ